สวัสดีครับ วันนี้เรามาเตรียมทำช็อกโกแล็ตชิพคุกกี้กันนะครับ มาดูส่วนผสมกันเลยครับ อันดับแรกมีแป้งอเนกประสงค์ สี่ร้อยหกสิบ กรัม เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายขาว หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม น้ำตาลทรายแดง หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม ช็อกโกแลตหั่น สองร้อย กรัม ไข่ไก่ สองฟอง และสุดท้ายกลิ่นวานิลา สองช้อนชาครับ โอเคครับ มาเตรียมทำกันได้เลยครับ อันดับแรกนำเนยไปละลายนะครับ ใส่ลงในภาชนะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายขาวนะครับผม ลงไปผสมกับเนย คนให้เข้ากันนะครับ จนกว่าน้ำตาลจะละลาย โอเคครับ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปครับ คนให้เข้ากัน พอน้ำตาลละลายดีแล้วเราก็เตรียมตัวนะครับ อันนี้อาจจะดูเป็นแยกชั้นกันนิดนึง ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เรายังทำต่อไปได้ เดี๋ยวพอใส่ของแห้งแล้วมันก็จะเข้ากันดีเองครับผม เตรียมตัวใส่ไข่ไก่นะครับ อันนี้เพื่อการความง่าย ผมก็จะตีให้มันแตกนิดนึงก่อน ก่อนจะเทผสมนะครับผม แล้วก็เทลงไปผสมคนให้เข้ากันเหมือนกันครับ อันนี้คือแบบง่ายๆนะครับ ใช้มือตีได้ หรือจะใช้เครื่องผสมก็ได้ ต่อไปครับ เราก็ใส่แป้งอเนกประสงค์ที่เราเตรียมไว้ ลงไปคนให้เข้ากัน โอเคนะครับ เราคนจนดูว่าไม่มีส่วนผสมของแป้งสีขาวๆเหลืออยู่นะครับ เราก็เตรียมใส่ช็อกโกแลตชิพนี่เลย วันนี้ผมจะใส่เป็นช็อกโกแลตก้อนใหญ่ๆหน่อยนะครับ เพราะเวลาเคี้ยวแล้วมันรู้สึกว่าเราได้กินช็อกโกแลตดี ถ้าท่านผู้ชมคนไหนชอบเป็นช็อกโกแลตชิพเม็ดๆ เป็นรูปหยดน้ำก็ใส่อย่างนั้นก็ได้นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็คนผสมให้เข้ากันนะครับ ทุกอย่าง เราก็เตรียมภาชนะที่เราจะเข้าอบได้เลย วันนี้ผมจะขอปั้นเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับ เป็นชิ้นใหญ่เลยอบ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนจะใช้เป็นสกู๊ปไอศครีมเล็กๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็เตรียมเตาอบไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับผม เข้าอบเป็นเวลา สิบห้า นาที หลังจากนั้นพออบสุกก็เราจะได้ช็อกโกแลตชิพคุกกี้มาทานกันเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ